สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Free Fire นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ ในโหมดวางระเบิดในเกม Free Fire นะครับท่านผู้ชม ใครได้ระเบิดใครได้ระเบิด วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Free Fire กับเพื่อนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราต้องคุ้มกันหมายเราต้องคุ้มกันตรงนี้นะครับศัตรูอยู่นั่น จัดการมันจัดการมันเพื่อน ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราจัดการศัตรูได้ไปสองคนแล้วนะครับ ศัตรูต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม เราต้องคุ้มกันหมายเลขสี่นะครับ ศัตรูมาแล้วทุกคนระวัง เราต้องตามหมายเลขสี่ไปเฮ้ยเพื่อนสวัสดี สวัสดีเพื่อน นายจำเราได้หรือเปล่าเพื่อน เพื่อนสวัสดี สวัสดีเราชุดนินจาด้วยกันจำเราได้เอ้ยใครยิงวะใครยิงวะกายล่างพี่ไม้กันเลยกายล่างพี่ไม้กันเลย สวย เราจัดการศัตรูเรียบนะคะท่านผู้ชม เราก็จัดจัดการศัตรูนะครับ เราได้เป็นคนวางระเบิดอีกแล้วนะครับ โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ท่าให้ดูเดี๋ยวผมโชว์ท่าให้ดูนะครับท่านผู้ชมแป๊บนึงผมโชว์ท่าให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นท่านี้นะครับ เกม Free Fire เนี่ยมีกิจกรรมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในเกมครบหนึ่งร้อยยี่สิบอาทิตย์จะได้ลุ้นรับท่าคอลเลกชันนะคะเป็นท่านี้นะครับนี่นะครับ ต้องอยู่ในเกมครบสองชั่วโมงนะครับ เราก็เป็นใครเป็นคนวางระเบิดหมายเลขสี่เป็นคนวางระเบิดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ต้องคุ้มกันหมายเลขสี่นะคะ เพื่อนๆนั่นไง ศัตรูเข้าไปในบ้าน ในบ้านในบ้านโอ้โหมันแน่มากมันแน่มาก เอายิงวะ โอ้โหยิงมันยิงมันยิงมัน โอเคสวย ตอนนี้นะครับเลือดเราลดนะครับต้องพันแผลก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราตายแน่นอนครับน้องไม่อยากจะโม้ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราต้องพันแผลเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปในบ้านไม่ได้ต้องต่างเลย เอ้า อันนี้ล้มเพื่อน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  โอเค ได้ไอวอลมาด้วยเมื่อกี้ แต่ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าชนะก่อนตานี้นะครับเราเป็นคนป้องกันนะครับท่านผู้ชม เราก็จะทำการซื้อปืนนะครับ เฮ้ยเพื่อนหวัดดี หวัดดีจำเราได้หรือเปล่า ใส่ชุดนินจาจำได้เราได้หรือเปล่าเมื่อวานที่เป็นยูทูบเบอร์อะจำได้หรือเปล่าเนี่ยเพื่อน เมื่อวานอะที่เราเข้ากลุ่มนาที่เป็นยูทูบเบอร์อะเพื่อนจำได้เปล่าเนี่ยคนเนี้ย คนที่ใส่ชุดนินจาเหมือนนายอะแล้วเราก็บอกชื่อ YouTube อะจำได้หรือเปล่าเพื่อนเปิดไมค์ด้วย เปิดไมค์ด้วย เพื่อน จำได้โอ๊ยโอ๊ยโหโห โอ้โห โอ๊ยเพื่อนล้มเพื่อนล้มไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนซีอย่าล้มอย่าตายอย่าตายเพื่อนซี อึกใจไว้ก่อนอึกใจไว้ก่อนไป ตายไปแล้วคนไม่เป็นไรฉันจะทำไม่ให้นายผิดหวังนะเพื่อน ศัตรูเหลือกี่คนเนี่ย เดี๋ยวเราตั้งไอวอลให้ ศัตรูศัตรูกระโดดลงมา ระวังมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน ระวังระวัง โอ้โหตอนนี้นะ แล้วก็ แต่ก็ยังไม่ใช้ ตอนนี้นะครับเราได้เป็นคนป้องกันนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับเราได้เป็นคนป้องกันนะครับ ว้าวว้าวว้าว เด็กไหนลูกพ่อตามมาลูกเบบเล็บตามพ่อมาลูกลูกโชว์ท่าเท่ๆให้เขาดูหน่อยลูก นี่ลูก ดีมากดีมากนี่ครับดูสัตว์ดูสัตว์ผมเอาไว้นะครับว่านี่ สัตว์เนี่ยผมมีสองท่านะครับนี่เว็บเล็กลูกพ่อแล้วก็มีท่าตัวเองด้วย Free Fire เนี่ยมีกิจกรรมนะคะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในเกมครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็เท่ากับสองชั่วโมงใช่ปะ ที่จะได้ท่าท่าคอลเลกชันเป็นท่านี้นะคะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรหยุดก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำให้ท่านผู้ชมนี่นะครับก็จะได้ท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใคร อยู่ในเกมครบสองชั่วโมงหรือหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ Free Fire มีกิจกรรมด้วยนะครับท่านผู้ชม อือวางระเบิดแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไปช่วยฝั่งนั้นก่อน โอ้ย เฮ้ยจุด A เรากำลังจะ โอ้โห เยอะมากจุด A เยอะมากตายแล้ว เหลือเวลาไม่กี่วินาทีมาที่จุด A ด่วนเพื่อนนายอย่าทำให้ฉันผิดหวังเมื่อกี้ฉันโดนลุมอยู่ที่จุด A ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยอย่าจัดการมันเลย เออจัดการมันจัดการมันโอ้โหเฮ้ยจัดการมันจัดการมันโอ้โหอะไรวะ อะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้ หมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขหนึ่งก็ไม่รอด ตอนนี้เราก็ได้เป็นฝ่ายป้องกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เราซื้อปืนอันนี้ปืนอันนี้ก็ได้ไปท่านผู้ชมเราไปต่อกันเลยท่านผู้ชม แล้วทักทายท่านผู้ชมกันหน่อยทักทายท่านผู้ชมกันหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมด้วย ใช่ใช่ใช่ นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชม เพื่อนผม นี่นะคะเพื่อนผมเพื่อนผมเนี่ยเป็นราชา ยิงทักทายกันหน่อยท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไงนั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วไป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  ไปศัตรูวางระเบิดจุดบีศัตรูวางระเบิดจุดบี รีบไปก่อนรีบไปก่อนศัตรูวางระเบิดจุดบีเอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนจัดการให้ด้วย โอเคไปเลยศัตรูวางระเบิดจุดบีกำลังจะแก้ให้กำลังจะแก้ให้ เร็วเร็วเร็ว โอ้โหกลายร่างเป็นพุ่มไม้ดีกว่า เฮ้ยเพื่อนมาแก้เร็วๆมาแก้เร็วๆนี่คือเราเองเพื่อนใจเย็นใจเย็น ฆ่าผิดตี้แล้วพี่ ใจเย็นผิดตี้แล้ว มาแก้ไงโอ๊ยนี่ไง ระเบิดอยู่ตรงนี้ระเบิดอยู่ตรงนี้ระเบิดอยู่ตรงนี้ ไป อะไรวะ เฮ้ยพวกเราก็อุตส่าห์แก้แล้วนะ ไม่ เอ้าก็เราระเบิดมันอยู่ไหนก็ตอนนั้นเรายังไม่รู้นี่หว่า ระเบิด ตอนนี้เราได้เป็นคนวางระเบิดนะคะท่านผู้ชม โอ้โห หมายเลขสี่เป็นเป็นคนวางระเบิดนะครับ หมายเลขสี่เป็นคนวางระเบิดนะครับเราต้องคุ้มกันหมายเลขสี่นะครับท่านผู้ชม ภาษีตามมาคุ้มกันหมายเลขสี่ด้วย เพื่อทีมของพวกเรา กระโดดเอ้ยมันกระโดด จังหวะไม่ได้ จังหวะไม่ได้ แต่ตอนนี้จัง อ้าว จังหวะไม่ได้ อ๋อไม่อยาก ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็ได้วางระเบิดเป็นที่เรียบร้อย ใครยิงวะใครยิงวะ แป๊บนึงหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนมีคนยิงมีคนยิง มันมาข้างล่างข้างล่างแล้วโอ้โหล้ม ล้ม เฮ้ย พี่พี่เราล้มสองคนน่ะ เราต้องตายหัวชนกัน เฮ้ยหมายเลขหนึ่งช่วยหน่อยหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งโอ้โหตายหมดเลย คือ คือคือตายหมดเลยไง โอ้โห เฮ้ยทำไมมันบั๊กอะ เอ้าทำไมมันบั๊กอะ เอ้า โอ้โหนึกนึกว่าบั๊ก ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราได้เป็นคนวางระเบิดอีกแล้ว ไม่ได้ฆ่าสักหน่อยเกม Free Fire เกม Free Fire เขามันต้องเล่นในโซนฟรีสไตล์ไม่ใช่เหรอถึงจะฆ่ากันได้ เราได้ระเบิด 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 ก่อนที่จะไปวางระเบิดเราเต้นก่อนดีกว่า เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ค้าง ระวังเพื่อนระวัง เราเป็นคนวางระเบิดเดี๋ยวเราวางเดี๋ยวเราไปวาง เรากำลังไปเรากำลังไปพันยาก่อนพันยาก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายพันยาก่อน โอเค พันยาเรียบร้อยแล้วเพื่อนพันยาเรียบร้อยแล้วไปเราเราเป็นคนวางระเบิด เราต้องไปจุดไหนเนี่ยโอ้โหมีคนล้มนี่หว่า เพื่อเราจะไปทำให้ให้นายผิดหวัง เราต้องไปจุด A เราต้องไปจุด A ใช่ไหม แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง วางระเบิดโอเคเรียบร้อยแล้ว วางระเบิดแล้ว โอเคได้แล้วได้แล้ว จัดการได้แล้วคนหนึ่ง ระวังระเบิดเรียบร้อยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเฝ้าจุด A ไว้นะเฝ้าจุด A ไว้ เพื่อน เชื่อนะว่านายทำได้ เดี๋ยวเรากลายร่างเป็นพุ่มไม้ก่อนเผื่อเวลาศัตรูมามันจะได้ยิงผิด มันจะได้ยิงเราไม่เข้า เหลือเวลาอีกโอ้โห คุณอย่าให้มันเข้ามาในเขตเรานะเหลือเวลาอีกไม่กี่วิเดี๋ยวเต้นรอดีกว่าไม่โอ้โหรถชิบหาย มาเฝ้าจุด A มาเฝ้าจุด A มาเฝ้าจุด A เฮ้ย มาเฝ้าจุด A มาเฝ้าจุด A เพื่อนอ้าวทำไมหมายเลขหนึ่งเน็ตหลุดอ่ะ เอ้า หมายเลขหนึ่งเน็ตหลุด โอ้ย โอ้ย เฮ้ยทำไมเน็ตช้าจังเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใครสังหารได้กี่คน เราเนี่ยสังหารได้สี่คนนะครับ ส่วนเพื่อนเราเนี่ยสังหารได้แปดคนนะครับท่านผู้ชม มาเรากลับไปที่ ก่อนที่เราจะกลับไปที่ล็อบบี้แล้วกดไลค์ให้ทุกคนก่อน ไอ้พวกศัตรูข้าไม่กดไลค์ให้พวกเจ้า อะไร สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบในเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดตามให้ช่องอรการทีวีนะคะ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบายโจเก้บ๊ายบาย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้ท่านี้นะครับ อยากได้ท่ายิงปืนเนี่ย ก็เข้าแบบว่าค่ะมันเป็นกิจกรรมไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ท่านผู้ชมเนี่ยกดไปที่คำว่าปฏิทิน แล้วก็ไปดูตรงไหนนะ นี่ตรงตรงไหนอ่ะ มันอยู่ทางที่หนึ่งนี่ไงกดไปที่คำว่ากิจกรรมนะครับ ไหนวะ มันมีกิจกรรมอยู่นะเมื่อกี้ มันมีกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย แต่ว่าเล่นเกมครบสองชั่วโมงหรือหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ย ก็จะได้ท่านี้นะครับ ท่าในคอลเลกชันท่านี้นะครับ บ๊ายบายสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยช่องวรการ channel ด้วยล่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม อย่าลืมเล่นเกมสองชั่วโมงไว้ล่ะ บ๊ายบาย